คาถาหลวงปู่แสงจันทะวังโสนมัสการพระพุทธเจ้านะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสะรู้ชอบได้โดยพระองค์เองกันหาเนหะตันติตะโตนะโมตันตะติ กันหาเนหะตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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 